กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ รถกระบะหล่อๆรถกระบะ4ประตูนะคะ กว้างๆนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายด้านหลังก็บรรทุกได้นะคะหล่อจัดทรงแบบนี้ ใครสนใจไปดูก่อนได้นะคะ ราคาคันนี้ 149,000 บาทค่ะ Mitsubishi Triton 4ประตูนะคะ รถกระบะมือ 2 ปี 07 เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะคะยางใหม่มือ1ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ รถสวยพร้อมขับสีเดิมๆบางๆนะคะ เล่มชุดโอนมีครบ ภาษี 69 ค่ะ ชื่อเจ้าของเองนะคะ รถเกียร์ธรรมดากระจกเป็นไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะมาในโทนของสีดำ ดูเข้มดูดีดูหล่อพร้อมขับพร้อมใช้พร้อมซิ่งวิ่งได้ทั่วไทย 149,000 บาท สนใจนัดดูรถ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ ช่องทางในการติดต่อผู้ขายรถกระบะคันนี้นะคะสำหรับตอนนี้แอดมินขอลาไปก่อน ก่อนจากกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ